ขึ้นมาเฮ้ยคนหมดแล้วลงมาเล่นกันเถอะ
ไม่มีคนเล่นเท่าไหร่ขอให้มีคนช่วยเราก็พอ
มาน้องนะลูก
เพิ่งว่าจะเป็นวิดีโอด้วย
นั่นมือ
ก็ไม่บอก
เพราะวิดีโอก็ เอาชีส อะไร1 2 3แป๊บซี่ แป๊บซี่ด้วยแป๊บซี่
ดีที่สุด
แล้วไปลงใน YouTube ฝากไว้ให้แม่งดูทั่วโลกไปเลย เพื่ออะไร
เดี๋ยวเราก็เข้าไปกดทุกวันนะมันจะได้วิวเยอะๆ
เอามาโพสกลับมาบอกทุเรศไม่
เขาต้องไอ้นี่แหละ
บอกว่าเนื้อกุ้งกรอบมากๆ
ดูนี่ทวิตเตอร์
สมัยนี้เขาต้องโออิชิแล้ว
อ๋อเราต้องเป็นทวิตเตอร์ใช่ไหม
ทวิตเตอร์ทักษิณแม่งแบบหนึ่ง
โออิชิมันพูดว่าอะไรวะ
ซูมหน่อย
ทวิตเตอร์
อร่อยไหมคะ
ไม่ไหว
อ๋อต้องถามทุกคนว่าทุกคนอร่อยไหมคะ
ขอถ่ายเมียตัวเองนานหน่อยนะ
ได้ครับ
โอเคตามสบาย
3 ชั่วโมงกว่า
ยิ้มหน่อย
โอเค
ยิ้มหน่อย
ถ่ายได้ชั่วโมงเดียว
มองหน้าคนไทยหน่อยนึงยิ้มหน่อยแล้วยิ้มหน่อยแล้ว
นิดนึงนิดนึง
ยิ้มหน่อยแล้ว
มองเบื่อแล้ว
ชีสต้องบอกด้วยชีส
อ๋อ
ทำไปเล่นได้กลับบ้านโดนตบ
มดร่วง
ไม่อยากให้ถึงเย็นวันอาทิตย์เลยว่ะ
แก่เหรอ
โหดโหดสุด
โดนเยอะ
แก่เหรอ โดนอะไรไม่รู้เนี่ย
กูจำได้นะว่ามึงเล่นอะไรกับกูไว้มั่ง เพื่อเล่นเหรอ
ไม่
ที่พูดเนี่ยกู
เลยจะไม่เคยว่า เฮ้ยไปละกินก่อน
มาด้วยความเงียบสงบ <laughs> โอเคครับ
ผมต้องแอบถ่ายนะบอกกันแล้วเนี่ย
<laughs>
เขาชอบเป็นพระเอกหนังอยู่แล้วเขาชอบเป็นพระเอกหนัง
ล้อมที่เป็นพระเอกได้แต่เมื่อ
ยกอะไร
แกเขากินกันอย่างนี้
โทษนะพรโทษ
อร่อยครับ
เขาบอกว่าเนื้อปูกรอบมาก
เอาแก้ว นิดนึง
ไม่นะ
ใกล้กันนิดนึง ดีมาก
ปลาหมึกของเราจับมาสด
เอาเสียบไปด้วย ไฟมึง
ๆเนื้อปูกรอบมาก โอ้ย ในโฆษณาเลย
อุ่นปะ
ไปงานเสือไปขำมันนี่ร้องเพลงอยากไปพัทยา ไงล่ะ
มาก่อนแล้วก็บอกมาเลยเฮ้ยไม่ได้กินเอาไม่ได้กินเลยนะ
มันเลยไล่เรามาสุดตัวเดียว มันกินตัวเดียวตัวเดียวกินในเนี่ยเล็มๆเนี่ย
เนี่ยก็ยังอยู่ ทะเลอ่าวไทยวะ
ไม่ผิดทิศ
นี่อร่อยมากเลยนะเว้ยเนี่ยมันบอกให้
เพิ่งมาเนี่ย ชอบ
โคตรชอบเลย ขอกินก่อนนะ
ที่เขาถ่ายกันตาย
ขอได้รับความขอบคุณจากบริษัทเบรน 285/3 หมู่ 7ขอขอบคุณ
อำเภออะไรอะคะ
ไม่ใช่ CVD
เราจะเป็น